มาค่ะทุกคนตำปลาหมึกวันนี้น่ะ วันนี้อยากกินตำปลาหมึก แล้วก็มีขนมจีนด้วยจ้า มาเด้อทุกคน หน้าสดๆแบบนี้ละจ้ะ อยู่บ้าน อืมหนวด มาเด้อ มาแซ่บๆน้ำกัน หนวดพัน ขนมจีน ตำเองคือเก่าจ้า ผักหลากหลาย อืม แซ่บ หนวด อืม หนวดปลาหมึก เส้นขนมจีน แซ่บ กระเจี๊ยบ แซ่บคือเก่าจ้ะ อืม อืม หนวด อืม เพื่อนซีอีกแล้ว แซ่บ มีอีก กรอบหวาน ใครไม่เคยกินอ่ะ ลองกินดูนะ อืม ปลาหมึกตัวเบ้อเร่อ อืม กับ ผักอีตู่เหี่ยว จุ้ง จุ้งเข้าบ้านนะลูก แซ่บจ้ะ อืม ไงลูกหืม สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ปีใหม่ทุกคนไปไหนกัน ส่วนโมไปดูพลุที่เอ่อ สยาม อืม คำใหญ่มาก ไปดูพลุ ไปดูโชว์พลุ สวยมาก อืม มีผักขาด้วยลืม แซ่บคัก เผ็ด <coughs> อืม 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 มันยังใหญ่ไหม อืม อืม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  แซ่บคัก เผ็ด เผ็ดด้วย แต่งตัวไม่ แต่งตัวค่อนข้างจะแบบอยู่บ้านอยู่บ้าน <coughs> อืม ทุกคน แซ่บ อะไรพี่โต้ง จุ้งเบื่อไหมลูกปีใหม่อ่ะ พี่จุ้งไม่ได้ไปไหนเลยเนาะ ใช่ไหมลูก โอ้ยมันเป็นแมวมันจะไปไหนได้ แถวห้องโมอ่ะ ตอนปีใหม่เขาเขาก็คงไม่ได้จัดพลุ แบบตรงนี้มันเป็นที่ส่วนบุคคลนะดีหน่อย เพราะว่ามันจะไม่เสียงดังไง แมวเมวไม่ตกใจ อืม โมก็เลยออกข้างนอกได้ แต่แบบสงสาร สัตว์ที่แบบ อยู่ใกล้ๆเสียงอะคงจะเสียงดังแล้วก็ตกใจอะ บางตัวก็แบบ ตุยไปเลยก็มีเนาะทุกคนเนาะ อืม สงสาร แบบหนีหัวซุกหัวซุนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ สงสารมาก อืม แล้วอย่างแบบบางคนอ่ะโมไม่โอเคมากๆเลยนะทุกคน บางคนที่ โพสต์ โพสต์รูปสัตว์เลี้ยงเกิดอุบัติเหตุหรือว่า น้องแบบจากไปอะไรเงี้ย โมไม่เห็นด้วยนะสำหรับส่วนตัวโมนะ โมโมคิดว่า อย่างโมเป็นคนที่เซนซิทีฟกับ เรื่องอะไรพวกนี้มากอะไรเงี้ย อืมต่อให้จะเป็นของเราหรืออะไรแบบเนี้ยโมจะแบบไม่ลงโซเชียลเลยนะเพราะว่ามัน มันเป็นความรู้สึกที่หดหู่อ่ะอืม คือบางคนในเฟซอะลงเงี้ยที่เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย โมก็คือกดซ่อนโพสเลยหรือบางคนถ้าแบบโพสเยอะๆอะโมก็จะแบบ เลิกเป็นเพื่อนไปเลยอะเออโมเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ โมไม่อยากเห็นเลยแล้วแบบภาพที่ลงก็คือ มันไม่น่าลงอ่ะก็ไม่รู้จะลงทำไมอะไรอย่างเงี้ยลงลงทำไมอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบ เป็นความทรงจำที่ดีที่จะต้องมารีมายอีกรอบเงี้ย ไม่เห็นด้วย ปิดหนีเลย คือถ้าเห็นอะโมจะหดหู่ไปทั้งวันเลย ความรู้สึก ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าเนาะ แต่สำหรับโมคือแบบ พอเห็นปุ๊บแล้วก็ อย่างนี้เลยนะ อืม แล้วก็กดออก กดออกจากหน้าจอแล้วก็ล้างล้างล้างให้ฟีดมันขึ้นใหม่ อืมโมเป็นอย่างนั้นเลย อืมแบบ ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปกินที่เหลือต่อ บ๊ายบาย